เฮ้ยไอ้สมชาย รู้ไหมว่าข้าวหน้าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นมีที่มาจากไหน
โห ลูกพี่ถามได้ แกงกะหรี่ก็ต้องอินเดียสิครับ
ผิดจ้ะ
เฮ้ย มันยังไงกันครับ
เครื่องเทศได้ถูกนำเข้ามาที่ประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกในยุคเมจิ หรือช่วงประมาณศตวรรษที่ สิบเก้า โดยผู้ที่นำเข้ามาก็คือทหารเรืออังกฤษ
อังกฤษมายังไงครับเนี่ย
ต้องปูก่อนว่าในตอนนั้นญี่ปุ่นเพิ่งเริ่มพัฒนา และมีทหารเรือเป็นของตัวเองเป็นครั้งแรกเสบียงอาหารบนเรือส่วนใหญ่มักจะเป็นข้าวกับแป้งเพราะมีราคาถูกและเก็บได้นาน แต่สักพักก็พบว่าทหารนั้นเริ่มป่วยกันจากการขาดสารอาหาร กลับกันพอไปแอบส่องทหารอังกฤษก็พบว่าทหารนั้นไม่ค่อยป่วยกันเพราะกินสตูที่มีทั้งเนื้อและก็ผักที่เอามาผสมกับเครื่องเทศที่นำเข้ามาจากประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษในสมัยนั้น
โอ้
ญี่ปุ่นเลยลองลอกการบ้าน แล้วนำแกงกะหรี่มาเสิร์ฟคู่กับข้าวร้อนๆให้ทหารกิน ปรากฏว่าทหารเริ่มหายป่วยกันจริงๆ และด้วยรสชาติที่อร่อย และกลิ่นที่หอมเย้ายวนใจของ カレーライスทำให้ทหารไปบอกต่อๆกันว่ากะหรี่นั้นอร่อยและดีต่อสุขภาพ จนเป็นเมนูยอดฮิตที่ประเทศญี่ปุ่น แม้ในปัจจุบัน
โห ลูกพี่พูดแล้วหิวเลยครับ
อือไม่
ลูกพี่ใจร้ายมาก แอบไปกินคนเดียวไม่ชวนเลย